กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตพระนคร ลงพื้นที่นำคณะเครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์ทดลองใช้โมเดลทางเท้า หลังจากที่ได้มีการปรับปรุงให้ได้มาตรฐานอารยสถาปัตย์บริเวณถนนสนามชัย ถนนราชดำเนินใน สนามหลวง ถนนหน้าพระลาน นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้มีแผนที่ต่อยอดเส้นทางอื่น ๆ เพื่อให้ผู้ใช้วีลแชร์ได้ใช้ทางเท้าสัญจรเดินทางท่องเที่ยว บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ได้อย่างสะดวก ปลอดภัย ตามนโยบาย Bangkok for All และในอนาคตจะมีการขยายปรับปรุงทางเท้าไปยังเส้นทางอื่น ๆ ในเขตพระนคร
เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถขึ้นมาบนฟุตบาทได้รวมถึงหน้าพระบรมมหาราชวังด้วยก็ตาม ตอนนี้เราสามารถขึ้นมาข้างบนได้ แล้วก็เข็นมาได้อย่างสะดวกสบาย
ทางเท้าซึ่งเป็นเส้นโมเดลของเรานะครับ สามารถใช้ได้จริง สามารถใช้ได้กับทุกคน วันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสามารถที่จะเข้าเยี่ยมชมพระราชวังของเราได้